ถือว่าหมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่าวแนม ทางช่อง naem KT chanel พี่น้อง มื้อนี้ บ่าวแนมจะพาพี่พาน้องไปกินข้าวป่านะพี่น้องนะ ไปหาอยู่หากินตาม ภูตามผาตามป่าตามดงพี่น้อง ไปหากินของป่าพี่น้อง ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮาสิได้หยังแหน่อยู่ในป่าเนาะ ส่วนตอนนี้เฮากำลัง ย่างข้ามห้วยพี่น้อง ย่างออก จากบ้านไป น่าจะหลายกิโลเมตรเติบพี่น้อง ต้อง ไปดิ้นรนหาอยู่หากินพี่น้อง นี่แหละชีวิต ของบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ต้องหากินตามธรรมชาติพี่น้อง คันบ่หากิน บ่ได้กินพี่น้องเราต้องเป็นคนขยันเป็นคน หา จึงจะได้กินของดีๆเนาะของแซ่บๆพี่น้อง การที่เราได้กินซี้นกินเนื้อต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็น อาหาร ชั้นสูงแล้วพี่น้อง สำหรับอยู่บ้านนอกเฮาพี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้เราจะ ไปกินข้าวป่าพี่น้อง โอเคพี่น้องไปพ้อกันอยู่ในป่าเลยเนาะ
แต่มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย มาฮอดป่าเพิ่นสำเร็จเพิ่นปาดก่อนแล้ว พอดีตอนนี้มาพ้อ เห็นแต่ซี้น เห็นแต่เนื้อแบบนี้เลย ตอนนี้มีแต่ท่ามากินอย่างเดียวพี่น้อง โอเคพี่น้องเอามากินข้าวอยู่ป่าเลยนะ นี่แม่นเพิ่นหมานตัวฟาดมื้อนี้ถือว่าหมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย นี่ปิ้งตับพี่น้องปิ้งตับ แซ่บๆพี่น้อง นี่ต้มเครื่องในพี่น้อง เราจะเฮ็ดเมนู มาเพียนะพี่น้องนะ มาเพียสุกพี่น้อง ส่วน ที่ปิ้งหั่นก็แม่นเนื้อสันกับตับนะพี่น้อง ซี้นสันเรา จะปิ้งสำลานะพี่น้องนะ แล้วเราจะมาซอย เพื่อเฮ็ด มาเพียสุกพี่น้อง
ปิ้งสำราญตับ โคนมันนะ
นี่พี่น้อง ตักมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมที่จะซอยพี่น้อง แล้วเราจะเฮ็ดมะเพียพี่น้อง ซอยเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง แล้วเราจะเตรียมปรุงนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ใส่ข่า แล้วก็ลนก็ลน เพื่อให้ข่ามัน เข้าเนื้อเข้าหนังของซี้นเข้าไปนะพี่น้องนะ แล้วเราจะใส่พริกผงเลยพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย
โอ้ย
ไป อันนี้มันสูตรของเพิ่นนะใส่แล้วก็คนใส่แล้วก็คนเนาะ เพื่อให้ สิ่งที่เราใส่นั้นมันเข้าไปใน เมนูอาหารของเรานะ
มาเพียนะฮะพี่น้องนะฮะ มาเพียเด้อพี่น้องเด้อ มาเพียอยู่กลางป่าพี่น้อง
มันแรง แบบ
เติมข้าวคั่วลงไป
โอ้ย
แข็งๆแน่
นี่ นี่ ให้มันดูดูมันดูเลย นี่ ใช่ โอ้ โหกี่ล่ะ
ใส่บ่ได้แล้วหอมนี่
ได้เหรอเซอร์ก็ก็มีรายอ่ะโอ้โห มาดูรูปเนี่ยตัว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 
นั่ง
ฮะ
นั่งโต๊ะ
ยากครับ
เฮ้ย แข็งๆแบบนี้เลย แซ่บโลดแหล้วบัดนี้นะ
มามากินข้าวนำทีมงานเบาแนวเนาะ ทีมงาน กินข้าวปลาพี่น้อง เด้อมาเด้อ
เดี๋ยวนะเจ้าร่างติดตัวคุณหน่อย เกี่ยวเลย
ตอนนี้เราก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปการ มากินข้าวป่าในมื้อนี้เนาะ ก็ สิเบิดเพียงส่ำนี้นะพี่น้อง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำนะพี่น้องนะ ขอบใจที่เข้ามาเบิ่งนะพี่น้องนะ ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้อง สำบาย